Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on On we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
เอ ศุภชัย รวมหนุ่มวายชุดใหญ่ร่วมเปิดตลาด A fair อร่อยเกรดเอ ที่ terminal21 พระราม3 ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 5 ตุลาคม เปิดตลาดกันไปเป็นครั้งที่ 5 เรียบร้อยแล้วสำหรับตลาด A fair อร่อยเกรดเอ ของพี่เอ ศุภชัย ศรีวิจิตรโดยจัดกันที่ Event Space LG Floor Terminal 21 RAMA3 โดยครั้งนี้มีหนุ่มๆลูกๆพี่เออย่างเด่นคุณงามเนตร เคนภูภูมิ และจิณจิณณะรวมทั้งหนุ่มๆสายวายน่ารักน่าลุ้นมาเป็นสิบเริ่มตั้งแต่เอิร์ธ กันตอโชติ แฟรงค์ ธนัตถ์ศรัณย์ ยุ่นภูษณุ กัน นภัทร บูมฐานัตถ์ นิว ชุณวรรณ ก๊อต คณิศร เกมเพลย์ กาญจน์ปพน ปอนด์ คุณพัทธ และซันนี่ วรรณรัตน์มาสร้างสีสันความสดใสบนเวที และร่วมพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ท่ามกลางแฟนๆที่มาช็อปมาซื้อมาดูกิจกรรมกันมากมายรวมทั้งแฟนคลับของหนุ่มวายของพวกเราด้วยเอ ศุภชัยเปิดใจถึงการจัดงานในครั้งนี้ว่า ก็เป็นครั้งแรกที่มาจัดงานกันที่ terminal พระราม3ก็รู้สึกดีใจมากสถานที่สวยงามผู้คนมาเดินกันมากมาย พี่เอก็อยากจะบอกว่ามีกิจกรรมดีๆ และดารามาร่วมงานกันเยอะมากแล้วก็จะมีตั๊กแตนชลดามาร้องมินิคอนเสิร์ตให้ชมด้วยพี่เอก็จะมาพบกับทุกคนทุกๆวันเลยแล้ววันนี้ที่ดีใจมากคือมีลูกๆอย่าง เด่นคุณ จิณณะและเคนภูภูมิมาร่วมงานก็รู้สึกเหมือนอยู่บ้านเลยแล้วยิ่งมีน้องๆรุ่นใหม่ซีรีส์วายมากันมากมายมาออกงานกันก็รู้สึกอบอุ่นมาก ดีใจมากค่ะก็อยากให้ชาวพระรามสามมาเดินมาช็อปมาอุดหนุนกันกับร้านอร่อยที่พี่เอคัดสรรมาให้ค่ะ ใครที่เป็นสายกิน สายติ่งศิลปินรับรองไม่ผิดหวังมาซื้อของกินที่ร้านค้าอร่อยอร่อยที่งาน A fair อร่อยเกรด A โดยพี่เอ ศุภชัยย้ำกันอีกครั้งตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 5 ตุลาคมที่เทอร์มินอลพระราม 3
พี่เอค่ะอบอุ่นมากเลยค่ะที่เทอร์มินอล
ค่ะ ใช่นึกว่าอยู่บ้านตัวเอง
พระราม3
ค่ะ
กับ A fair อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่แบบว่าวันนี้อยากเอาแนวซีรีส์วายแล้วก็ลูกชายในบ้านเหมือนกับลูกเด่นคุณลูกจินลูกเคนพวกนี้เขาก็ปั่นป่วนป่วนปั่นอยู่ในบ้านพี่เออยู่แล้ว
เออ ค่ะ
เนี่ยเมื่อกี้ก่อนรอสัมภาษณ์ทุกคนบอกว่า feel เหมือนกับสมัยก่อนที่พี่เอเอาเด็กออกงานแล้วก็รวมสัมภาษณ์ตอนสมัยปี 1990 เนี่ย
โอ้โห
เหมือนรุ่น 90 เพื่อเก้าเหมือนกับยุคนั้นนะคะยุคนั้นจะ
เกิดแล้วเหรอ
ยุคนั้นยุค 90ยุค 90
รวมเวลาสัม ยุค 90 เวลาสัมภาษณ์ก็จะรวมกันแบบนี้เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ทุกคนก็บอกว่าเนี่ยเหมือนกันพี่ก็อยากให้ feel ของ A fair วันนี้เป็น feel นั้น feel อบอุ่นพี่ๆน้องๆนักข่าวมาก็จะได้เจอกับลูกๆพี่เอแล้วก็จะได้กินของอร่อย ลูกๆไปช้อปปิ้งได้เลยนะเดี๋ยวแม่ตามไปจ่ายเอง
โย
เมื่อวานก็แอบได้สิได้สิได้สิเมื่อวานก็แอบมาอุดหนุนค่ะเมื่อวานก็แบบอุดหนุนเองอย่างเนี้ย
ค่ะค่ะ <laughs>
ร้านพี่เคนร้านพี่เคนได้เลยค่ะ
แต่ว่าความอร่อยก็ยังจัดเต็มเหมือนเดิม
จัดเต็มมีแต่เพิ่มเติมขึ้น มีร้านอื่นมาอีกเยอะเลยห่อหมกทะเลอะไรแบบนี้มากันตึมเลยอย่างเนี้ยค่ะ ร้านครัวบ้านเอพี่เอก็เพิ่มเมนูแกงส้มมา คนถามถึงแกงส้มเยอะมาก พี่เคนภูปังเอ้ยตายแล้วพูดผิดพี่เคนภูปังชื่อผิดคนหน้าคล้ายกันโอเคพี่เคนภูปังเอาอะไรมาบ้างคะ
ก็มีสลัดชี่กับพวกขนมปังนะครับ จริงๆพี่เอเป็นคนที่ ทำให้เราเนี่ยต้องไปเตรียมออกเมนูใหม่
ใช่
เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยผมจะมีเมนูใหม่มาที่งานของพี่เอด้วย
สัญญาแล้วนะคะ
สัญญาครับ
โอเค ออกทั้งงานพี่เอและงานพี่อ้ำอ้ำด้วยนะคะ
ครับผม special special สุด
special สุดๆนะ แล้วต้องรู้ไหมตอนนี้พี่เด่นคุณเขาทำซีรีส์วายเองแล้วด้วยนะเขาแข่งกับแม่แล้วนะ ตอนนี้
โอ้ไม่
เขา
พาลูกๆมาก็เหมือนหลานพี่เอ
ไม่ใช่หลานยังเป็นลูกได้อยู่
ลูกพี่ลูกนี่ลูกพี่เอแล้ว
ๆลูกเด่นคุณ
เธอลูก
ก็ลูกเด่นคนอีกทีนึง
ลูกของเด่นคุณก็เลยเป็นหลาน
ก็เลยพามารับมรดกกับคุณแม่พี่เอ
รับมรดกโอ้ยรับไปหลายแสนเลยนะวันนี้ พี่เด่นคุณมีอะไรจะฝากลูกๆบ้างไหนๆก็มางานแม่แล้ว ทั้งได้ตังค์ด้วยทั้งได้ฝากงานด้วยเชิญเลย
โอ้โห
เอาให้เต็มที่เลยด้วย
ก็ต้องมาฝากตลาดพี่เอด้วยแหละเพราะว่าตลาดพี่เอก็มากี่ครั้งกี่ครั้งตลาดพี่เอก็มีการแบบพัฒนา
ใช่
อาหารดีขึ้นเรื่อยๆอาหารมีเมนูใหม่ๆขึ้นเรื่อยๆไม่ซ้ำ
แม่ค้าเข้ามาเยอะเลยค่ะ ให้เราเลือกอย่างเงี้ยพี่เด่นคุณอย่างเนี้ย
มากกว่า 50ร้านค้านะ
บางร้านที่ไม่แบบอร่อยระดับหนึ่งเราก็บางร้านเราก็เอาออกอย่างเช่นชาไทยเด่นคุณอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าว
อ้าว
พูดเล่นค่ะพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นเด็ก
งานนี้มีงานนี้ไหมงานนี้มีไหม
ไม่คือทำไม่ทันครับใช่
เขาทำไม่ทัน ทำไม่ทันอย่างเนี้ย
และรู้สึกว่าอาหารแต่ละอย่างมันมาจากร้านดังบางร้านไม่ดังแต่ว่าไม่ได้แบบดังมากแต่ร้านนั้น
แต่อร่อย
ร้านอร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมากใช่
ใช่
อร่อยมาก
พี่เอชอบนะที่ร้านไม่ดังแล้วอร่อยแล้วพี่เอทำให้คนได้รู้จักก็เหมือนกับการปั้นดาราแหละเด่นคุณเมื่อก่อนนะใครรู้จักไหมเราก็เอามาอยู่กับเอ
อ๋อ โอ้ย
ศุภชัยเห็นไหมเคนภูภูมิอ่ะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ร้านค้าก็เหมือนการปั้นดาว
อ่า
นึกออกว่าแต่ตอนนี้เราปั้นเป็นร้านค้าแทนมาอยู่กับอ้ำกับเอแป๊บเดียวก็ซุปตาแล้วร้านแต่ละร้านเนี่ย
ได้
พี่เด่นคุณไปขอถ่ายรูปสิเขาไม่ยอมให้ถ่ายแล้วนะเพราะเขาดังกว่าเราแล้วนะ
นี่ผมเลงไว้เนี่ย ขาหมูกรอบ
เชฟเดย์เชฟเดย์เชฟเดย์เมื่อวานจะไปฝากพี่อ้ำพี่อ้ำชอบมากเนี่ยเดี๋ยวเขามีโปรโมชั่นให้ด้วยเดี๋ยวนะคะ นี่แล้วพี่จินนะคะ ทุกคนขาฝากด้วยนะ ตอนนี้มาเล่นซีรีส์วายพี่เอด้วยนะคะรอเปิดตัววันที่2ไอ้เนี้ยนะคะ ฝากผลงานพี่จินด้วยนะคะ ซับหน่อยซับหน่อยอ่ะโอเคพี่จินฝากผลงานหน่อยลูก
ครับผมก็ฝากติดตามผลงานนะครับ ก็คือลองเส้นทางใหม่ๆดูครับก็ลองเหยียบเข้ามาที่ซีรีส์วายดูครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เพราะว่าก็เล่นของพี่เอด้วย
ใช่
ใช่ครับก็จัดเต็มครับ
จัดเต็มแต่ของพี่เอนี้ไม่ได้เล่นเป็นวายใช่ไหมเล่นเป็นหมายถึงละครเป็นซีรีส์วายแต่พี่จินเล่นเป็น
ซีรีส์วายก็มีด้วยครับ
อ๋อ
มีด้วยหนึ่งเรื่อง
อ๋อโอเคโอเค
ถ่าย pilot เรียบร้อยแล้ว
โอเค เล่นกับพี่เอด้วยเห็นไหมคะแต่ละคนก็
เล่นกับพี่เอนี่คือ
เล่นของพี่เอ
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 เล่นอยู่แล้ว
เล่นเรื่องรักษา
พี่เอไปเล่น
ไม่ค่ะรักษาศูนย์พี่จินนะเล่นด้วย
เล่นด้วยครับ
ยังไงผมก็ฝากน้อง
ๆได้แนะนำตัวไหมคะทุกคนค่ะ
แต่ละคนเลยไหม
มางานนี้รู้สึกยังไงบ้าง
เล่นเรื่อง
อันนี้เห็นไหมครับหรือต้องลงมาครับ
เห็นลูกแนะนำตัวเลยก่อนเด็กคุณเด็กคุณมาแนะนำเลยดีกว่า ไล่เลยไล่เลย
ปอน
เลย
น้องปอนนะครับผมแล้วก็ น้องก๊อตแล้วก็น้องแฟงน้องเอิร์ธแล้วก็น้องการน้องริวน้องซันนี่น้องบูมน้องเจเพแล้วก็น้องยุ่นนะครับ
ทำไมไม่ให้น้องแนะนำตัวเอง
คนหนึ่ง
มางานนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ตะโกนได้ปอนแนะนำตัวเลย
ทีละคน
ปอน
วันนี้ก็ถามว่าวันนี้ก็ตื่นเต้นมากครับผมคนเยอะมาก
คนต่อไปน้องอะไรแนะนำตัวชื่อแนะนำชื่อก่อนแล้วก็บอก
ดังๆลูก
ดังๆเลยลูกสวัสดีครับผมก๊อตนะครับตอนนี้ผลงานอะไรวันนี้มา เลยโอเค
สวัสดีครับผมก๊อตนะครับวันนี้ก็ได้มางานพี่เอก็ดีใจมากครับแล้วก็เดี๋ยวรอกินของอร่อย
เก่งมากเด่นคุณเนี่ยต่อเลยลูก
สวัสดีครับผมแฟรงค์นะครับก็วันนี้นะครับมางาน A Fair นะครับก็จะไปกินของอร่อยๆให้เยอะๆเลยครับ
ต่อไปเลยลูก
ไปเลย
ครับผมเอิร์ธนะครับวันนี้ก็มางานพี่เอครับก็ของอร่อยเพียบเลยครับ
ต่อเลย
ครับสวัสดีทุกคนครับกันนภัทรนะครับก็วันนี้เนี่ยมางานใกล้บ้านเลยพระราม3ก็ใครอยู่พระราม3ก็มาหาพี่เอมางานอร่อยๆกันได้ครับแล้วก็ฝากซีรีส์ที่พวกเราจะเล่นกับผู้จัดหน้าใหม่ของเรา
หน้าใหม่หน้าใหม่ หลายวันแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็
ผลงานใหม่
ใหม่ตลอดยังใหม่อยู่ยังใหม่อยู่ไม่กี่เดือนใช่ป่ะครับโอเค
ไม่เข้าที่
ยังไม่เข้าที่โอเคโอเคต่อเลยลูก
ครับผมก็ฝากการ A Fair นะครับวันนี้ผมบอกเลยว่าน่ากินทุกอย่างเลยเดี๋ยวลงจากเวทีก็ต้องไปกินแล้วครับ
ของกินกับพี่เอไหนน่ากินกว่ากัน
มันวัดกันไม่ได้
อยู่เป็นมากเห็นไหมเนี่ยเขาเก่งกว่าเธออีกเนี่ยเขาตอบเป็นอีกเนี่ย ต่อไปมาต่อเลยลูก ต่อเลย
สวัสดีครับ
เก่งนะให้เพื่อนเป็นผู้จัดเดี๋ยวต่อไป
น้องบูมฐานะ
น้องบูมแนะนำเลยลูก
สวัสดีครับผมบูมฐานะครับผมก็ งาน A Fair มีของอร่อยเยอะแยะนะครับก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจเข้ามาลองชิมอาหารหลากหลายแล้วก็ มาเจอกับแม่ค้าก็พูดคุยกันได้ครับ
น่ารักน้องบูมต่อไปน้องอะไรครับ
ครับซันนี่วรรณรัตน์นะครับกลับไปเนี่ยเอแฟ่ทั้งวันแน่
ๆมันจะหลอนอยู่ในหัวนะลูกนะนักข่าวพี่นักข่าวก็บอกว่าหลอนมากมาแล้วต่อเลยลูกน้องอะไรต่ออ่ะ
เดี๋ยวนี้มีหลายเพลงแล้ว
น้องเกมเพลย์ค่ะพี่บุ๊ค
งาน A Fair กับดวงดาวใน
เพลงแรก
ฝากงานเลยนะเกมแฟร์อ๋อแม่ได้ยินว่าเกมแฟร์เดี๋ยว
น้องยุ่น
ยุ่นมาเลยยุ่น เด็กคนต้องได้เชื้อพี่เอสีดึงมาแล้วก็แนะนำเลยลูก
ยุ่นพุทธนุครับก็มางาน A Fair ครั้งที่2นะครับวันนี้จะเอาของกินกลับไปเยาครั้งแรกครับ
โอเค
อร่อย
มีแต่ของอร่อยเลยยุ่นแล้วก็มาเดินทุกวันนะเพราะว่างานเยอะอร่อยทุกวันเลยแล้วก็เมนูเปลี่ยนแปลงกันไปเสมอเดี๋ยวค่ะนะ
ใกล้บ้านด้วย
ใกล้บ้านนะ
งาน A Fair ครั้งที่5หน่อยค่ะ
ไอ้นี้ครั้งที่5แล้วเจ้าบอกครับคือทำงานเยอะจนจำไม่ได้เลยว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่5ก็คือเราอ่ะยังสนับสนุนร้านค้าทุกร้านนะคะยิ่งร้านไหนที่รู้สึกว่าเหมือนเราได้ช่วยเหลือนะพี่เคนนะร้านที่คนยังไม่รู้จักเหมือนที่เมื่อกี้ที่บอกแล้วเอามาในงาน A Fair หรืองานที่อ้ำๆแบบนี้แล้วคนได้รู้จักนั่นแหละคือความสุขของเราเหมือนเราได้ช่วยคนได้ด้วยอย่างเนี้ยค่ะแล้วพ่อค้าแม่ขายก็ได้ขายได้แล้วคนละแวกของ terminal21 พระราม3นะคะพี่เอเอามาจัดให้ถึงบ้านแล้วนะคะใครอยู่ละแวกนี้นะคะขอเชิญเลยนะคะ10 วันเต็มๆนะคะตั้งแต่วันที่ 26 ถึงวันที่ 5 ตุลาคมนะคะมากันได้เลยค่ะพี่เคนภูปังก็ยืนอยู่นะคะทุกคนขานะ
ชื่ออะไรนะ
เป็นเคนภูภูกับเคนภูปังเคนภูภูแม่ก็ตั้งนะลูก เห็นไหมแม่ต้องจบเก็บค่าลิขสิทธิ์แล้วแหละ ลูกเอาชื่อที่แม่ตั้งไปเอาไปบิดได้อีก100 แบรนด์เลยอ่ะเดี๋ยวสวนทุเรียนก็ต้องเป็นเคนภูทุเรียนหรือเปล่า
ดีนะดีนะเด่นคุณแม่แก้วตั้ง
แม่แก้วตั้งก็เป็นชั้นที่เป็นคนบอกให้ตั้ง เนี่ยเพราะฉะนั้นบริษัทซีรีส์วายเธอต้องตั้งชื่อเด่นดวงเจริญจรัส มันจะได้ดังๆเด่นดวงดุดังเลยเนี่ยมันต้องเอาขยายจากชื่อเด่นคุณนะ
พี่นอกจากนี้จะมีเพลงใหม่ด้วยใช่ไหมครับหรือว่า
โอ้โหอะไรนะคะ
เพลง A Fair ใหม่
อ๋อแฟนทำใหม่แล้วแต่ปรากฏว่าคนบอกว่าไม่หลอนในหัว เมื่อกี้ก็เลยให้เขาปิดเลยเอาเพลงแรกมาเปิดก่อน คือเพลงที่สองอ่ะมันเป็นจังหวะแบบว่าเหมือนตึ้ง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 เหมือนมันแต่เพลงแรกอ่ะมันเหมือนเข้าไปในสมองแล้วเหมือนที่น้องบอกอ่ะกลับถึงบ้านกลางคืนนอนแล้วออกจากสมองไม่ได้พี่ๆนักข่าวบอกว่าให้พี่แต่งเพลงใหม่พี่ก็แต่งแล้วปรากฏว่าคนไม่ติดเลยเนี่ยก็เลย ใช่เสียงพี่เอ
มันเป็นประมาณไหนพี่เอพี่ร้องให้ฟังหน่อยครับ
เพลงใหม่ก็เหมือนเต้นเป็นจังหวะเมื่อกี้มีนะคะเดี๋ยวเปิดให้ฟังแบบเต้นจังหวะตื้อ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 เอเอเอ เอแฟเอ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 แฟเอเอเอแฟมันจะไม่ติดเหมือนกับว่าพี่เอ ศุภชัยมาแล้วนะคะทุกคนค่ะ อะไรอย่างนี้อะไรอย่างนั้นนะคะเอแฟเอแฟอะไรเงี้ยอันนี้มันจะติดเอเดียวเห็นไหมเดี๋ยวลองร้องสิเอแฟเอแฟ
เอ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 แฟ
อันนี้แบบเสียงตกร่องอ่ะพี่เอ อ่ะเอแฟอันนี้ครับ
เอแฟเอแฟ
แล้วน้องๆซีรีส์วายร้องพร้อมกันสิคะเอแฟเอแฟ เอแฟเอแฟพี่ๆนักข่าวร้องพร้อมกันสิคะเอแฟเอแฟเห็นไหมคะติดหัวมากแต่อีกเพลงหนึ่งไม่มีจำได้เจ้าของยังจำไม่ได้เลยแต่งเองยังจำไม่ได้เลย present เพลงแรกไปก่อนเดี๋ยวนะคะ นะ
ฝากค่ะพี่เอฝากค่ะ
ฝากด้วยนะคะพี่เอก็ฝากเอแฟร์นะคะเสร็จจากเทอร์มินอลพระราม3แล้วก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าไปไหนต่อ ฝากใกล้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแต่วันที่2นี้ก็ฝากไปถึงพี่อ้ำอ้ำแฟร์ด้วยนะคะเดอะมอลล์บางแคเดี๋ยวค่ะเราก็ฝากกันทุกคนพี่น้องกันก็ต้องช่วยเหลือกันเนี่ยเดี๋ยวค่ะฝากมาช่วยซื้อพ่อค้าแม่ขายนะคะพี่เอจัดเต็มนะคะมอบความสุขมอบดาราให้มาให้เดินให้เจอเอาร้านอร่อยมาให้เอาดนตรีเอาตัวเองมาช่วยซื้อด้วยไอเดียเพื่อจะให้มันคึกคืนแล้วตัวเองก็จะวันไหนว่างก็จะมาเดินทุกวันนะคะขอบพระคุณค่ะ